วิธีการสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน ผ่าน เอ่อหมายเลขเบอร์โทรศัพท์กรุงไทยนะครับ ผ่าน call center นะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับ มันไม่สามารถสมัครผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้นะก็คืออย่างนี้เลย นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับก็คืออย่างนี้เลยกรุงไทยไม่ไม่ให้สมัครนะครับ ก็คือเขาบอกให้สมัครที่สาขาใช่ไหมแต่เราไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม มันต้องทำอย่างไรตอนนั้นนะครับเขาให้สมัครที่ อ่าที่กรุงไทยเน็กได้แล้วนะครับ แต่ว่า กรุงไทยมันให้สมัครไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลย นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ ทำการโทรออกไปที่ ปุ่มโทรออกนะ ให้เราทำการ กด ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ตามนี้กันเลยนะครับอ่าผมจะใช้ในการสมัครนะ ผมจะทำการ อ่าโอเคนะครับก็สมัครพร้อมเพย์เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็คือไม่สามารถสมัครผ่านแอปได้นะท่านผู้ชม ต้องสมัครผ่าน อ่า ต้องสมัครผ่าน call center เท่านั้นนะครับต้องสมัครผ่าน operator เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับทำหกนาทีนะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นานมากครับท่านผู้ชมยุ่งยากนะท่านผู้ชม ถ้าอยากสมัครเร็วๆก็ต้องไปสมัครที่สาขาเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมต้องให้เจ้าหน้าที่สมัครให้นะครับ หรือถ้าใครมีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ต้องไปสมัครที่สาขาเท่านั้นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ